สำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับการซื้อขาย ไอ ดี นะครับผมก็ขอแนะนำกลุ่มของแอดนนเลยนะครับเป็นกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี โดยเฉพาะนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าก็สามารถเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าระหว่างการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ท่านผู้ชมจะถูกโกงนะครับแนะนำให้ไปกลางกับแอดนนเจ้าของกลุ่มนะฮะเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองเนาะแล้วก็ตัวแอดนนเนี่ยเขามี ไอ ดี ดองเพชรนะครับขายให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจแบบว่าอยากจะซื้อไปสุ่มเล่นหรืออยากจะเริ่มปั้น ไอ ดี ใหม่ๆนะครับก็ลองติดต่อสอบถามพี่เขาไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเช่นกันนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับวันพีบิรัตนะครับกับคลิปรีวิวนี่เลยไม่ใช่รีวิวสิคลิป gameplay ของอาไคนุนะครับผมก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราโดนไปค่อนข้างที่จะเกลือนะครับเกลือหนักมากอันนี้ผมเอาการล็อกเศษไปเลยนะครับมาหาเซซาโบนะ เอาไว้เล่นเอาไว้เล่น ไม่หรอกจริงๆผมก็ไม่ได้หรอกไอดีเนี่ยไอดีหลักผมยังไม่มีเวลาเล่นเลย จะบ้า นะส่วนไอ้พวกการเล่นอะไรพวกนี้หรือว่าอ่า skill ตัวละครความสามารถอะไรก็สามารถย้อนไปดูอ่าคลิปเก่าผมได้นะครับผมทำเอาไว้แล้วนะฮะ แล้วก็อาไคนูนี่ผมไม่ใช่คนที่เล่น อี เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับทุกๆ อี เอ็กซ์ นะครับอาจจะยกเว้นโอเด้งโอเด้งเนี่ยผมเอาไปเล่นคู่กับซาโบอยู่นะเอาไว้แบบช่วยแต่ rank นะครับเออ น่าจะเป็นแค่ตัวเดียวไหม อี เอ็กซ์ ตัวเดียวที่ผมสนใจก็คือโอเด้งนะครับ <laughs> ตัวอื่นผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะเพราะงั้นก็แบบว่าดูผมบ่นไปแล้วกันเล่นๆบ่นๆไปนะคงไม่มีวิธีการเล่นตัวมันที่แน่นอนนะครับเพราะผมไม่ใช่คนที่เล่นตัวละครพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตานี่ผมบอกเลยว่ายังไงก็หวานเจี๊ยบนะไอ้เขียวหมดเลย <laughs> ไม่เขียวหมดเลยอะที่นู้นอ่ะเนี่ยเราต่อยไปโง่ยังไงก็โดนนะครับเนี่ย เฮ้ยแม่งเอาเรื่องอยู่เลยเนี่ย ดอทก่อนนะครับ อ่ะนี่ตายหมดดูดิโคตรแบบมันเป็นตัวละครที่จะเจอ อี เอ็กซ์ เก่าๆอย่างแบบโรเจอร์อะไรพวกนี้นะโอเด้งนะแม่งโคตรไร้จุดอ่อนอะ โอเคออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฟันผมก็ให้มันฟันไปเลยนะ ออกมาก่อน ใครปาเซตโต้ทีมเราวะ โอ้โหตายหมดอย่างเงี้ยทีมนู้น กูยืนดูเลยเรียบร้อย ใครมาเดี๋ยวนะขอเกาหูแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน เก็บอ่ามันน่าจะกลับมาฝั่งเราปะอ๋อกลับไปฝั่งนู้นนะ อ้าวหมัดเดียวตายไปดิ เรียบร้อย ต่อได้จ้า มันเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเจอกับ อี เอ็กซ์ ที่ ที่มาก่อนตัวละครมันนะอย่างโรเจอร์โอเด้งนะครับที่ไม่ใช่ไคโดไม่ใช่ยามาโตะอะไรพวกนี้นะมันเป็นตัวละครที่ไร้จุดอ่อนมาครับต่อให้เจอตัวละครใหม่ๆมันก็เป็นตัวละครที่ไร้จุดอ่อนนะครับเพราะว่าถ้าคนที่เล่นเป็นเนี่ยจะรู้นะครับว่าตัว skill สองของอาคาเนี่ยก่อนที่มันจะได้กัน damage สามฮิตมาฟรีๆเนี่ย มันยังมีอมตะด้วยนะครับมัน <laughs> จุดอ่อนมันน้อยมากแล้วก็คือลด damage มันก็มีให้นะมันมันไม่แพ้ตัว burst แต่มันแพ้ตัว ดี พี เอส นะครับตัวนี้เจอ ดี พี เอส เก่งๆอย่างโดฟาบิงโกอ่าเจอ อ่าฟี่ใหม่อย่างเงี้ย ดี พี เอส โหดๆนะครับผมบอกเลยนะมันเป็นตัวที่ ถ้าเจอ ดี พี เอส นะมันจะมันจะแพ้ค่อนข้างหนักเอาจอไปแล้วก็ตายดิ ที่จุดอ่อนมันน้อยมากอะ โรเจอร์ทำอะไรมันไม่ได้นะครับ เดินมาปาดที่ตายครับ น่าเกลียดมากอะซาโบไม่ค่อยชอบตัวนี้นะเอาจริงๆถ้าเกิดยืนวัดกันจริงๆอะซาโบไม่ค่อยชอบเลยไม่ค่อยชอบเลยนะ แต่ถามว่าไหวไหมไหวนะเออไหวอะแล้ว damage เรามันเยอะกว่านะตัวของซาโบซาโบกับอาคานี่ผมเลือกซาโบอยู่แล้วมันลูกรักผมเข้าใจไหมเออ ก็ต่อยต่อยไปครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะตัวนี้ ท่าสองก็เป็นอมตะได้นะครับแล้วก็มีการ damage ก็ลองไปประยุกต์ใช้กันเอานะครับ ฮะ อุ้ยโช ซ้ายตรงเรียบร้อย ฝั่งนู้นเดี๋ยวนะมันจะมีคนไปดึงธงผมหลบพายุทรายแป๊บ แน่ไม่โดน damage ด้วยเป็นไงโคตรช่ำ ไม่หรอกกู dodge มั่ว เฮ้ยลุง ว่าเขาทำอะไรของเขาอะ เอ้า เอ้าแหลกเหรอ ฮะ เฮ้ยมึงเหงาอะไรเนี่ยอ้าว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 ปาดเพื่อนผมทำไมปาดผมทำไมโอ้โหอย่าน้องเรียบร้อยเลยต่ำกว่าห้าสิบเปอร์มึงตายแน่นอน ไม่ต้องสืบ จริงๆถ้าเกิดเรามีมีมีโล่อะมีโล่อาคาแล้วเรามีจังหวะที่เราสามารถ perfect dodge ได้ผมแนะนำให้ dodge ไว้นะครับ มันจะได้ไม่เสียโล่ไงเออ โอเคครับไตสองมาอยู่กับด่านเดิมนะครับอาราบัตตาอาราบัตตาสเตรสไนท์ เนี่ยไม่เจอ bot เยี่ยม เมื่ <coughs> อกี้ท้ายคลิปผมพูดไปว่าอ่าไม่ใช่ท้ายคลิปตาท้ายตาเมื่อกี้เนาะที่บอกว่าจังหวะเรากดท่าสองเราให้เรา dodge บ้างนะครับมันจะได้ไม่เสียโล่อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละนะครับ คือเราสองไว้แล้วก็ถ้ามีจังหวะ perfect dodge สวยๆเราก็ dodge ไว้นะครับ คือเราจะไม่ติด perfect dodge ก็จริงแต่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่เสียโล่นะครับตรงนั้นน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะมันช่วยได้เยอะนะครับ แหม ตัวนี้แม่งแพ้ ดี พี เอส ระวังแค่พวกตัว ดี พี เอส เก่งๆที่มันติด meta แค่นั้นเอง ตัวอื่นไม่ต้องไปกลัวหนวดขาวโรเจอร์เนี่ยแม่งยิ้มหวานเลย นะเพราะว่ามันกันมันกัน burst ดีตัวนี้นะครับมันกัน burst ดีกัน skill burst ได้ดีมาก กดสองเป็นแม่นเนาะเออกัน burst ได้แล้ว skill หนึ่งแล้วยังมีอีกสามฮิตที่กัน burst ได้นะครับแค่นั้นเอง เจอ ดี พี เอส ก็โล่แตกครับแค่นั้นเองไม่ต้องคิดเยอะ อารมณ์เหมือนเตียวเซียนใน อาร์ วี อ่ะแต่แม่งเป็นเตียวเซียนสามตัวแค่นั้นเอง <coughs> เนี่ยเป็นมูลาดก่อนมูลาดก่อน ulti ปุ๊บแล้วก็แบบมีเตียเป็นเตียวเซียนอีกสามทีอ่ะประมาณนั้นอ่ะดูดิน่าเกลียดมากอ่ะเป็นตัวละครที่แบบน่าเกลียดมากอ่ะ เฮ้ยผมถอยมาก่อนดีกว่า เฮ้ยจับสวยว่ะ ตัวนี้เราผมว่าตรงกลางเราแต่เพิ่งเข้าดีกว่าผมเข้าฝั่งนี้ดีกว่าตรงนี้ใครมา โรเจอร์นะครับ นาน เฮ้ยในเวลาปีมาฆ่าพี่อะน้องเธอเรียบร้อย เขาก็ไม่กล้าเข้ามาเพราะ skill สองเขามันใกล้ครับ <laughs> ก็ต้องถอยนะโอเคตรงนี้เราต้องทำอะไรดีรอแล้วกัน แล้วเจอเขาก็รอท่าหนึ่งเขานะครับมันก็ยืนแอบแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็มอง map เอาว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ไม่มาแล้วก็กันธงโอเค ไม่ต้องอะไรเยอะ เดี๋ยวผมไปกลางแล้วกันครับโรเจอร์มาเดินกลับไปแล้วนะที่บ้านก็ปล่อยไปแล้วกัน เฮ้ยนวลข่าวจะตายแล้วดอไปแล้วโดนไปแล้วโดนไปแล้วสี่ สามไม่ได้ละ โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่งไปเอาเลือดไอ้สัตว์เอ้ย แลกครับ แลกครับอย่างไรก็คุ้มวีบูทแม่งมาผมหลบต้องหลบไม่ได้ ต้องกดแล้ววะ อ้าวเรียบร้อยตายจ้า ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนใช้ dodge สร้างสร้างระยะ skill ให้ตัวเอง นะใช้ skill dodge สร้างระยะให้ skill ตัวเอง เรา skill ไก่ โอเค ไม่เป็นไรเราก็ฆ่าแม่งเอ้าโอ้ผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้รีเลือดโอ้เกินลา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 กูตาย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  โอ้เสียดายเมื่อกี้ ผมไม่ได้ฆ่าผมไม่ได้ฆ่าผมน่าจะได้รีเลือดนะครับเนี่ยแย่จังโอเคออกมาก่อน เอามาตะไอ ตอนไล่ skill น่าจะกันพายุได้แต่ว่าไอโล่อะโล่สามทีมันกันพายุได้เปล่าวะ น่าสนใจ อุ้ยกลัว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 อย่าอย่ากลัวกลัวอย่าอย่าขู่ดิกลัว พูดมามึงตายนี่ ต่อไม่ได้จ้า โอ้ ดอดได้ครับแม้เราเออเราดอดได้นะเออตอนเรา ตอนเราแบบมาตายอยู่เราเราเราดอดได้นะครับ วิอย่าลาดดิ โอ้พายุมาผมตายแน่เลยวะ ตอนดอดสวยๆ ปุ๊บโดนทีนึง เอาไม่โดนเลยว่ะโอ้โหช้ำจัด รอครับรอไอ้คนดึงธงแล้วก็เนี่ยเล็งไว้เลยแล้วก็ตุ้มเฮกซ่าไอ้ผมไม่ได้พูดพูดพุย ใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้พูดโป้เฮกซอดมานานมากแล้วนะเออผมจะได้โป้เฮกซอดแล้วคุณผู้ชมครับ ป้องเฮกซอดเออพูดก็ได้พูดปั๊บเลยครับเรียบร้อย อ้าว ไอ้ต่อยมันล้มไปเลยก็ได้ผมจะได้มีระยะเวลาในการทำอย่างอื่นครับ อ้าว ฮะ พี่กระโดดเข้าไปอุ้ยเพคุณผู้ชมอ้าวฮะเอาไม่แพ้เหรอ เอา เอาจะ เปลี่ยนด่านดิโธ่อะไรวะ โอเคช่างมันครับก็ตอนท้ายก็ด่านเดิมนะครับเมื่อกี้มันควรแพ้เว้ยมันไม่แพ้ได้ไงวะกูเซ็งวะ มันควรแพ้เว้ยถามเมื่อกี้ไงมันก็ควรแพ้แต่เขาดึงธงกันไม่เสร็จวะ ไม่มีเหรียญเหรอ ไม่รู้ว่ะสิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ดึงเสร็จแล้ว ตั้งสิบวิท่านผู้ชมสิบวินี่ได้ธงหนึ่งแล้วนะ ทำไมเขาดึงไม่เสร็จวะ โดนพายุตายเหรอตรงกลางอ่ะไม่น่าใช่ลูฟี่กระโดดไปทันเหรอมันก็ยังไม่ถึงนี่ใช่ไหม อะไรวะ เพจมันไม่เพจอะไรไงเนี่ย เฮ้ย หมันไส้อะใครนู้นคุณผู้ชม เนี่ยใครหมันไส้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคลิปเลยความหมั่นไส้เนี่ย โอเคช่างมัน อ่ะนี่นี่นี่ตอนนี้เราเจอ ดี พี เอส นะครับสองตัวเก่งๆนะอิโซกับ ลูฟี่ อี เอ็กซ์ นะครับสองตัวนี้ต้องระวังอันตรายมากโดยเฉพาะโดฟามิงโก้เนี่ยอันตรายสุดๆสำหรับอาไคนูเลยเป็นตัวแก้ทางอาไคนูแบบตรงๆนะครับไอโดฟามิงโก้เนี่ย คือนอกจากจะมีโล่ที่หนามากๆแล้วกว่าอาไคนูจะถึงตัวเนี่ยก็ยากแล้วนะครับแม่งโดน ดี พี เอส ดิดโล่หมดไม่ต้องทำหาแล้วเฮ้ยกดไฟมาเลยเหรอ เฮ้ยโหลด damage ห้าสิบเปอร์แม่งต่อยไม่เข้า ไม่เราก็ผลักเขาออกไปอะเหมือนเดิมเล่นเล่นแบบเดิมไม่ต้องอะไรเยอะตัวนี้มันเล่นง่ายมากเอาจริง <coughs> อย่าน้องพี่เล่นซาโบมากี่ตาน้องน้องจะมา skill น้องจะมา skill shot เดียวให้พี่เจ็บหนักๆมันไม่ได้มันไม่ได้น้องน้องมันไม่ได้ นะน้องๆนี่ไงกดไปเลย บูมไม่ตายว่ะเฮ้ยเวอร์แล้วเวอร์แล้ว เอาตัวนั้นก่อนโอเค เห็นไหมจุดอ่อนมันน้อยมากไอตัวเชี่ยนี่น่าเกลียด จริงอย่าไปเปิดไปเปิด เอ็กซ์ ใหม่ดีกว่าเท่กว่าเยอะ นี่ตัวห่าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเชื่อผมอันนี้ความในใจล้วนๆเนี่ยแต่ว่าจริงๆจากใจก็แนะนำให้ไปเปิด ไปเปิดตัวใหม่ดีกว่านะ เฮ้ยตายอย่างเงี้ย เอาไม่ถึง ผมต้องเข้าอีกนิดนึงผมกลัวโดนหมัดไงก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวโรเจอร์ก็เก็บนะครับเห็นไหม โอเค อ่าผมว่าผมไปนัวดีกว่าเนาะเดี๋ยวมันเสียเสียชาติเกิดสายหมัดหมดไอ้บ้าโอเคเราจะออกไปฝั่งนี้ เฮ้ยกูตายกูตายจริงนี่กูตายจริงเออเบอร์เบอร์เบอร์ เฮ้ยหยุด ไม่ กูเดินกูเดินหลบ <laughs> เดินหลบเดินหลบไปแล้วไปแล้ว อย่า อย่าคิดอย่าคิดตายแล้วมึง โอเคเดี๋ยวเราจะลอดดอนหลบพายุนะมันจะเข้าไปเข้าเข้าไปในไฟนะ เฮ้ยดอนไปแล้วนี่ได้เรื่องคืนสวย อ้าวตรงนี้ตรงนี้ยืนได้ตรงนี้ยืนได้ต้องต้องยืนในธงไว้นะครับเราจะดักไว้ไม่ให้เขาดึงนะ ต้องโดนอีโซแล้วโอเคสวยเฮ้ยโอ้ ขวาตรงซ้ายตรงอ้าวแพ้ ดี พี เอส จัดอะดูดิ แม่งเปิด ulti เมื่อกี้แม่งเปิด skill สองเมื่อกี้อ้าวตายมึง เพิ่งเปิด skill สองเมื่อกี้แม่งโล่หมดแหละ ไอ้ยี่ขายขำจัดให้ผมต้องกลับบ้านนะต้องไปฝั่งนู้นไปช่วยเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนดึงไม่ไหวแต่ตรงนี้เราค่อยต่อยมาตรงกลางเอาโดนทีนึง สองทีปะ เฮ้ยเอาโดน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 แน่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 อย่าอย่าอย่านี่ต้องหลบพายุต้องหน่อยไปฝั่งไหน ตายเนี่ยอ่าเรียบร้อย โอ้โห ผมขอเล่นนูตินะครับคุณผู้ชมครับอยากเล่น <laughs> โอเคไปดีกว่าปั๊บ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 โอเคไปฝั่งนี้นะวิเวลหกสิบเองนี่หว่าอุนติผมชิบหายแหละ ไม่เป็นไรบูเราจะมาน่าจะพอมี damage ฆ่าคนอยู่นะสิบสี่วิเออมันต้องเพสดิเล่นอาไคนูสวย สวย อ้าอุ้ยหกสิบโคตรแรงเฮ้ยไอ้พายุยังอยู่นี่ว่ะกูตายเนี่ย เอ้าจะเรียบร้อย โดน shutdown ชนะมาตั้งเก้าตาเนี่ยตามเมื่อกี้ผมชนะเก้าแล้วโดน shutdown ไปแล้วช่างมัน โอเคครับผมประมาณนี้นะสำหรับตัวของอาคาอินุนะครับเห็นไหมคือเจอกับบางตัวละครน่ะมันก็ดีนะครับมันก็จุดอ่อนมันน้อยมากถ้าเกิดเจอกับตัวละครที่มันชนะจริงๆอย่างโรเจอร์โอเด้งเพราะว่าตัวละครพวกนั้นอ่ะมันเป็นตัวละครเป็น skill แบบ burst นะเจอแชงเจอหนวดดำเงี้ยมันก็กินขาดนะครับตัวเนี้ยเพราะว่า skill พวกนั้นมันเป็น skill burst ไงหนวดดำนี่มันมันไม่อ่าตัวแชงเนี่ยมันกินขาดอยู่แล้วเพราะแชงมัน burst นะครับแต่หนวดดำเนี่ยอันนี้ต้องระวังเพราะว่าหนวดดำมันมี skill ดี พี เอส อยู่นะครับ skill สองแล้วมันต่อยผลปีศาจแรงอาคาอินุเจอหนวดดำก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ส่วนพวกอ่าบิ๊กมัม เอ็กซ์ นี่ไม่ต้องพูดถึงมันแล้วกันมันไม่ใช่ เอ็กซ์ นะครับตอนนี้ ไอ้ยี่แม่งเหมือนเป็นเป็น เอ็กซ์ ที่เหมือนไม่ใช่ เอ็กซ์ กับบิ๊กมัมนะเออตัวละครมันก็ประมาณนี้แหละนะครับมันแพ้อยู่แค่ไม่กี่ตัวมันจะแพ้แค่ ดี พี เอส สีน้ำเงินเก่งๆนะก็หาง่ายๆก็อีโซเนาะนะครับระยะยิงแม่งไกลมากอาไคนุแม่งก่อนจะถึงตัวก็โดนไปหลายแผลอยู่นะครับเออแล้วก็จะมีโดฟามิงโก้ที่แพ้หนักๆเลยนะครับเพราะว่ามีโล่กัน damage เบื้องหน้าได้นะแล้วก็ ดี พี เอส ค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าอาไคนุจะแพ้แล้วก็จะมีฟี่ใหม่นะครับมีอมตะมี skill ดี พี เอส นะครับมีสถานะสั่นสะเทือนอีกนะครับโอ้โหนะเรียกได้ว่าถ้าเจอพวกนั้นอาไคนุก็ลำบากเพราะงั้นที่ผมพูดเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่ผมว่าจะแบบแนะนำให้เอาไปเล่นกันแนะนำให้ข้ามนะ <laughs> อันนี้เพราะความเกลียดผมล้วนๆไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวจริงๆแนะนำให้ข้ามเพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้มันจะมีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วมันจะเป็นน่าจะเป็น เอ็กซ์ หรอมั้งคิดว่าคิดว่านะคิดว่าน่าน่าจะใช่นะครับก็รอ เอาเพชรไปรอสุ่มตัวพวกนั้นดีกว่าอย่ามาสุ่มอาไคนู่นเลยมันไม่คุ้มนะโอเคก็มาในกันนะสำหรับคลิป gameplay นะครับก็อาจจะมีความอคติของตัวละครมันเข้าไปนิดหน่อยก็ถ้าแบบ <laughs> ไม่ชอบไงก็ขอโทษแล้วกันนะครับ โอเคได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ